เราออกจากตู้เย็นใหม่ๆ กินเลยจ้า ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ น้ำจิ้มน้ำยาไก่เลยอันนี้ กินยา เอามา มาใส่ในแม่ให้ มา อ๋อมาใส่ อีกไหมลูก วางไว้แล้วของแม่มาล้าง ว่ากระดาษทิชชู่มันจะลูก กระดาษทิชชู่มาวาง เดี๋ยวกินก่อนนะ เราออกจากตู้เย็นใหม่ๆ กินเลยจ้า ออกจากตู้เย็นใหม่ๆอร่อย นี่นะ ของแม่นี่ของลูก ลูกกินเลย อร่อยครับ เอามา มาใส่ในแม่ให้ มา อ๋อมาใส่ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ไปกิน น้ำยาไก่จ้า นี่ค่ะแบบนี้ น้ำยาไก่จ้า แล้วเราจานให้แม่หน่อยลูกจานให้แม่หน่อย นี่จ้ะ ป้ากำลังจะตัก เราออกจากตู้เย็นใหม่ๆ กินเลยจ้า ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ แล้วเราจานให้แม่หน่อยลูกจานให้แม่หน่อย นี่จ้ะ ป้ากำลังจะตักจ้าพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มกันนะ เอาใส่ผักกัน อีกไหมลูก วางไว้แล้วของแม่มาราด ก็ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ กินเลยจ้า ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ นี่ผักชีลาว ผัก ผักกับลูกจ้ะ กินกับลูกจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋า กินน้ำจิ้มกันนะ เอาใส่ผักกัน กับลูกจ้ะ กินกับลูกจ้ะ แล้วเราจานให้แม่หน่อยลูก จานให้แม่หน่อย นี่จ้ะ ป้ากำลังจะตัก เอามา มาใส่ในแม่ให้ มา อ๋อ มาใส่น้ำจิ้มกิน ลูกแม่กิน เอามา มาใส่ในแม่ให้ มา อ๋อ มาใส่น้ำยาไก่จ้า เป็นค่ะ แบบนี้ น้ำยาไก่จ้า ฉีกที่ลูก ฉีกที่ น้ำจิ้มกิน ด้วยค่ะจ้า อร่อย กินอร่อยเลยลูกแม่ ลูกแม่กิน จ้าพี่น้องจ๋า กินน้ำจิ้มกันนะ เอาใส่ผักกัน ป้ากระดาษทิชชู่มาที่ลูก กระดาษทิชชู่มาวาง เดี๋ยวกินก่อนนะ น้ำยาไก่จ้า นี่ค่ะ แบบนี้ น้ำยาไก่จ้า ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ไปกิน ตักให้ลูกด้วยจ้ะ ตักให้ลูกนุชด้วย ฉีกที่ลูก ฉีกที่ จ้า พี่น้องจ๋า ขนมจีนกันนะ เอาใส่ผักกัน น้ำจีนน้ำยาไก่เลยนะ กินอ่ะ อีกไหมลูก วางไว้แล้วของแม่มาราด กินอร่อย นี่นะ ของแม่ นี่ของลูก ลูกกินเลย อร่อยครับ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ไปกิน ด้วยค่ะจ้า อร่อย กินอร่อยเลยลูกแม่ ว่ากระดาษทิชชู่มันจะลูก กระดาษทิชชู่มาวาง เดี๋ยวกินก่อนนะ นี่ผัก ผักชีลาว ผัก ผักกับลูกจ้ะ กินกับลูกจ้ะ
จ้า
ขนมจีนจ้า นี่ น้ำจีนน้ำยาไก่เลยนะ กินได้ ลูกแม่กิน ลูกแม่กิน ก็ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ กินเลยจ้า ออกจากตู้เย็นใหม่ๆ จ้า พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มกันนะ เอาใส่ผักกัน ฉีกที่ลูก ฉีกที่ น้ำจิ้มกิน เอามา มาใส่นี่แม่ให้ มา อ๋อ มาใส่ ว่ากระดาษทิชชู่มาสิลูก กระดาษทิชชู่มาวาง เดี๋ยวกินก่อนนะ กับลูกจ้ะ กินกับลูกจ้ะ